โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหา truss โดยใช้วิธีหน้ากระดาษเพียงแค่หน้าเดียวนะครับ โดยวิธีของอาจารย์สรกานต์ดอนนั่นเอง โอเคครับ เริ่มแรกเรามากำหนดจุดกันก่อนนะครับ อ่ะ จุดแรก อันนี้ ผมให้อันนี้เป็นจุดหนึ่ง เปลี่ยนสีหน่อย จุดนี้เป็นจุดหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ ห้า จุดที่หก จากนั้น จากนั้นเรามาดูกันนะครับ อันนี้ จุดที่หก ผมจะเริ่มจากจุดที่หกนะครับ จุดที่หก มีเส้นมาอย่างนี้ จุดที่สี่ มีเส้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊บ แบบหนึ่ง อย่างนี้ โอ้ ถูก จากนั้นก็อย่างนี้ขึ้นมา แต่ถ้ามีแรงเฉียงจะต้องแตะขึ้น แล้วก็ลงข้างด้วยขึ้น เป็นแนวตั้งกับแนวนอน เพราะถือว่าเป็นการแตกแรง โอเค จุดที่สอง มีอย่างนี้ อย่างนี้มา โอ้ย มีอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้มาอีก โอเค อันนี้ เสร็จแล้วข้างนี้ก็มาข้างนี้ต่อ มีอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเค สาม มีอย่างนี้ อย่างนี้มา อย่างนี้มาต่อ อ่ะ มีอย่างนี้มาก็ต้องมีอันนี้มาด้วย โอเค จุดที่ห้า อย่างนี้กับอย่างนี้มา จากนั้นก็ต้องมีอย่างนี้มาด้วย โอเค มา มาเริ่มกันทำกันเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันที่จุดแรกคือจุดที่หก อ่ะ จุดที่หกมีแรงลงมาสอง เพราะงั้นมันจะต้องมีแรงกระทำขึ้นไปสอง เพราะงั้นจุดนี้จะต้องกลายเป็นลบสอง จากนั้นมีแรงเข้ามาด้านนี้จะต้องมีแรงกระทำกลับมาก็คือ หนึ่ง พุ่งเข้าอย่างนี้ จุดนี้เป็นลบหนึ่ง เอาละ ต่อมา อันนี้ ที่ห้า อันนี้อยู่ในเส้นเดียวกัน ลบหนึ่งเท่ากัน อ่ะ ตรงนี้มาดูกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นลบหนึ่ง เพราะงั้นส่วนตรงนี้ ลบหนึ่งอ่ะเราจะได้เราจะมีสูตรหนึ่งมาใช้ก็คือสามเหลี่ยมคล้ายอ่ะสามเหลี่ยมคล้ายแบบหนึ่ง ก็คือ h v r อ่ะ h v r อันนี้ที่นี้ก็คือ r ก็คือห้า h ก็คือแปด v ก็คือสาม จะได้เท่ากับ r ส่วนห้าเท่ากับ v ส่วนสามเท่ากับ อ่าแป๊บนึงนะ h เท่ากับ h ส่วนแปดอืม อืม ใช่หรือเปล่านะ ดูหน่อยดูหน่อย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันเอาแค่ส่วนนี้ส่วนนี้ ก็ต้องกลายเป็น สี่ ไม่ใช่ทั้งหมด สี่ โอเค พูดผิดได้ไงอือใช่แล้วมันจะได้ห้าได้ไงถ้ามันไม่ใช่สี่เนอะเออผมก็คิดอะไรของผมอยู่เนี่ย ใช้ไม่ได้ผมเนี่ยอืมต่อไปลบหนึ่ง อ่าใช้ครับอ่าลบหนึ่งแนวนอนก็คือ v v ก็คือมันจะได้เป็น หนึ่ง ไม่ใช่ลบหนึ่งต้องเป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนสามเท่ากับ h ส่วนสี่ h จะได้เท่ากับสี่ส่วนสาม โอเค คือจะได้แนวนอนมาสี่ส่วนสาม ก็คือแนวนี้จะได้สี่ส่วนไม่ อันนี้จะได้สี่ส่วนสาม อ่าผมลืมบอกไปตรงนี้เหตุที่เป็นหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ในแนวเดียวกันตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งด้วยแต่เป็นแค่ว่าแรงจะต้องเข้ามา พุ่งเข้ามาอันนี้แรงพุ่งเข้ามาอย่างนี้ พุ่งอย่างนี้ ไม่สิอันนี้จะพุ่งออกอันนี้จะพุ่งออกมาอย่างนี้อันนี้จะต้องพุ่ง อ่าลงอันนี้จะต้องพุ่งขึ้นอยู่ในแนวเดียวกันสี่ส่วนสาม เพราะงั้นอันนี้จะได้เป็นสี่ส่วนสาม ซึ่งพุ่ง เข้าเป็นลบอืม ต่อมามาดู ของอ่าอันไหนต่อดีอันที่สี่ละกัน สี่ มีแรงทำตรงนี้มา มีแรงตรงหกนะครับจะเห็นว่าเส้นนี้ เส้นนี้ มันอยู่เส้นเดียวกันเพราะงั้นอันนี้ขึ้นอันนี้ก็ต้องลงสอง อ่า จากนั้นถ้าอันนี้ลง อันนี้ก็ต้องขึ้นสอง เพราะถือว่าอันเดียวกันเนี่ยเพราะถือว่าอันเดียวกัน ส่วนอันนี้ หนึ่ง อ่าอันนี้ก็อยู่แนวเดียวกันก็ต้องหนึ่ง โอเค อันนี้สองตรงนี้ก็ต้องขึ้นมาสอง เพราะงั้นอันนี้ก็ต้องเท่ากับสอง เอาละต่อไป มาดูวันที่สามกันนะครับ ที่สามมีแรงขึ้นมาสี่ส่วนสามนี่ก็ต้องเป็นสี่ส่วนสามเพราะว่าถือว่าอยู่แนวเดียวกันอันนี้ อันนี้ทั้งอันจะต้องอยู่เดียวกันเพราะมันคืออันนี้ ถ้าอันมีลงมาแล้วอันนี้ก็ต้องมีขึ้นเป็นสี่ส่วนสาม ถ้ามีขึ้นสี่ส่วนสามอันนี้ อันนี้ก็ต้องลงสี่ส่วนสามอันนี้มาด้านนี้ก็เป็นหนึ่ง เอาละมาเป็นอันหนึ่ง หนึ่งอันนี้ แรงหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีแรงกระทำอะไรตรงนี้จะถือว่าเป็นศูนย์ แต่อันนี้มีแรงกระทำลงมาเป็นสี่ส่วนสามเพราะงั้นก็ต้องขึ้นเป็นสี่ส่วนสามด้วย เพราะงั้นอันนี้ก็ต้องมีเป็นลบสี่ส่วนสาม อ่า อันนี้ของจุดที่สองก็เหมือนกันนะครับ ที่สองก็เหมือนกันนะครับ จุดที่สอง โอ้ไม่สิผมลืมแตก reaction อันนี้กับอันนี้ อันนี้จะเป็นสองอันนี้เป็นสี่ส่วนสาม อันนี้เป็นหนึ่ง ไม่ไม่ เออใช่ใช่หนึ่ง อืมเอ๊ะถูกแล้วถูกแล้วหนึ่ง โอเค จากนั้น อันนี้ครับ อืม จะเห็นได้ว่ามีแรงลงมาสองก็ต้องขึ้นไปสอง ไม่ดิมีแรงขึ้นไปสองตรงนี้จะต้องลงมาสองอันนี้ก็ต้องขึ้นไปสอง อันนี้ก็ต้องสองอันนี้ก็ต้องหนึ่ง เพราะว่ามันจะต้องเป็นแรงจะต้อง balance กันนะครับมันจะต้องหักล้างกันได้ศูนย์ อ่ะอันนี้มีแรงตรงนี้มาเป็นหนึ่ง แต่อันนี้เป็นศูนย์ อันนี้มาเป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นศูนย์ โอเค มาเราลองมาดู โอเคครับอันนี้ผมก็หามาเสร็จหมดแล้วทุกอันนะครับ ทุกโอ้อันนี้ผมยังไม่ได้เขียนจุดนี้จุดนี้เป็นศูนย์จุดนี้จะเป็นหนึ่ง อ่า อืม นี่จะต้องมีแรงเดียวกันจะต้องเข้ามาด้านนี้ก็เป็นหนึ่งโอเค เอาละอ่ะผมทำอันนี้ผมทำด้วยวิธีอ่ะอันนี้ผมคิดมือเสร็จแล้วนะครับอันนี้ต่อไปผมจะมา ลองใช้โปรแกรมกันนะครับนั่นก็คือ CCT_Truss นะครับอ่ะโดยขั้นแรกเรามากำหนด ข้อมูลก่อนแล้วกันโดยอ่าผมเอาอันนี้ขึ้นเป็น หน้าจอด้วย แป๊บหนึ่งนะจะขอขึ้นเป็นหน้าจอด้วย โอเคปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค จะเห็นได้ว่า อ่ะ ผมยังไม่ได้ ผมในทุกนี้มันจะมีทั้งหมด จุดต่อทั้งหมดกี่จุด มีทั้งหมดหกจุดนะครับ อ่า ใส่ไป อ่า แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้บอกว่ามีกี่ชิ้นส่วน ผมจะมานับกันนะครับว่ามันมีกี่ชิ้นส่วน เอาละ ชิ้นส่วนก็ อ่า นับนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชิ้นส่วน เรามากำหนดว่าจุดไหนเป็นชิ้นส่วนที่หนึ่งดีกว่า อ่า ผมจะให้ อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นสาม อันนี้เป็นสี่ อันนี้เป็นห้า อันนี้เป็นหก อันนี้เป็นเจ็ด อันนี้เป็นแปด แล้วก็อันนี้เป็นเก้า ก็ไม่เอาดีกว่า ผมจะให้อันนี้เป็น อ่า แป๊บนึงนะ อันนี้เป็นหก อันนี้เป็นเจ็ด อันนี้เป็นแปด อันนี้เป็นเก้า อย่างนี้ดีกว่า โอเค เอาละมาเขียนต่อนะครับ ชิ้นส่วนมีทั้งหมดชิ้นส่วนหน้าตัดเป็นหน้าตัดหนึ่งนะครับ โอเค กดตกลง อ่า ต่อไป มากำหนดพิกัดกัน อ่า จากรูป พิกัด อ่า จุดที่หนึ่ง จากจุดนี้ไปจุดนี้ จุดนี้ จากจุดนี้ไปจุดนี้ ก็ไม่ดิ เริ่มกันที่กับจุดหนึ่งก่อนนะครับ จุดหนึ่งอันนี้ผมพูดผิดนะครับ ขอโทษด้วยครับ อ่า จุดที่หนึ่งพิกัดเป็นศูนย์ ศูนย์ อ่า สองพิกัดเป็น สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ อ่า ที่สามเป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ อันที่ห้า พูดผิด อันที่สี่ อันที่สี่ไหนนะ อ่า เจอแล้ว นี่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  อ่า อันที่สี่เป็นสามสี่ สามสี่ อันที่ห้า อ่า จากอันนี้จุดนี้ขึ้นไป โอเค เป็นศูนย์แปด ศูนย์แปด แล้วอันสุดท้ายอันที่หก จุดที่ต่อที่หก สามแปด โอเค แปด ตกลง อ่ะ ได้มาแล้ว ต่อไป เรามาใส่เป็น อ่า roller หรือ hinge กันนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าจุดที่หนึ่งเป็น roller อันที่สองเป็น hinge นะครับ อ่า โอเค ถ้าเป็น roller ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ถ้าเป็น hinge ก็ หนึ่ง หนึ่ง ตกลง โอเค จากนั้นมาใส่ น็อต อ่า กำหนดจุดต่อหัวกันนะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่ง จุดต่อหัวโอเค จุดต่อหัวก็คือจุดต่อของแต่ละเส้นกันนะครับอ่ะผมจะเริ่มจากเส้นที่หนึ่งนะครับจาก หนึ่งจะต้องมาสองโอเคเขียนว่าหนึ่งไปสอง โอเค ไปสอง โอเคจากนั้นจุดที่สองนะครับจะต้องสองไปสี่ ไปสี่ จากนั้น อันไหนเนาะ อ่ะดูต่อ จุดจุดที่สามจะต้องเป็นสองไปสามโอเค ไปสาม จุดที่สี่จะต้องเป็นสามมาหนึ่ง โอเค เออไม่ใช่ สามมาหนึ่ง โอเค จากนั้นที่ห้าสามไปสี่ โอเค จุดที่หก สี่ ไปห้า โอเคใช่ดิสี่ไปหกโอเคจุดที่หกสี่ ไปหก จุดที่เจ็ดสี่ไปห้า จุดที่ แปดสามไปห้า จากนั้นจุดที่เก้า จากห้ามาหก ดูก่อนว่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าจุด ที่เจ็ด สี่ไปห้าโอเคถูก จุดที่แปดสามไปห้าถูกโอเคจุดที่เก้าห้าไปหกจุดที่หนึ่งหนึ่งไปสองจุดที่สองสองไปสี่จุดที่สามสองไปสามโอเคถูกต้อง เอ้ยยัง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 พูดผิดกดผิดตกลงอ่าได้มาแล้ว โอเคจากนั้นเรามาใส่แรงกันดีกว่า อ่าจากรูปจะเห็นได้ว่าแรงในที่นี้จะมีสองกับหนึ่งโอเค เป็นแรงลงมาสองแรงเข้าไปหนึ่ง อ่าแต่จะเห็นได้ว่ามันเป็นหน่วยนิวตันนะครับ แต่ในที่นี้จะใช้เป็นหน่วยกิโลเพราะงั้นจะต้องแปลงนะครับก็คือ หก อ่าแกน x เข้ามา โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องออกเข้าใหม่ก่อนโอเค อ่าจุด x จะเห็นได้ว่าสองใช่จุด x จะเป็นหนึ่งอ่าแต่เข้ามาทางด้านซ้ายใช่ดิ อ่าใช่เข้ามาทางด้านขวาพูดผิดครับขอโทษครับจะต้องเป็นลบหนึ่ง พันโอ้ผิดผิด ลบ หนึ่งพัน อ่าแปลงจากตันเป็นกิโลนะครับต่อไป ของส่วน y จะลงมาสองตันก็จะกลายเป็น ลบ สองพัน เพราะว่ามันพุ่งลงมานะครับมันเป็นแนวดิ่ง ดิ่งลงมาไม่ใช่ดิ่งขึ้นโอเค โอเค จากนั้นเรามาตัวช่วยเอาไม่ใช่ผิดผิดไหนนะอ่าอันนี้อ่าจากที่อาจารย์กำหนดมาให้จะใช้เป็นห้าสิบอันนี้จะเป็นสองล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอเค ตกลง จากนั้นอ่ามากดคลิกเลย เริ่มอ่าถ้ามันขึ้นว่าเสร็จสิ้นการวิเคราะห์ก็คือจบแล้วนะครับ กดออกจากนั้นอ่าลองมาคิดดูค่าแรงในชิ้นส่วนอ่าจะได้เท่ากับเท่านี้นะครับ อืมอ่ะลองเทียบดูโอ้ย่อไม่ได้ด้วยโอ้แย่จังอ่ะดูก็โอเคจุดที่ก็โอเคโอเคโอเคถูกอยู่นะครับอืมจุดที่โอเคถูกถูกถูกโอเคครับโอเคครับจะเห็นได้ว่าวิธีนี้มันจะเร็วกว่าใช้วิธีดั้งเดิมนะครับเพราะว่ามันจะคิดเพียงแค่หน้าเดียวแล้วมันจะประหยัดเวลาในการเราทำข้อสอบกันนะครับโอเคผมจะถือว่าวิธีนี้ถือว่าโอเคนะครับอ่าผมจะผมคงหวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้ทุกคนสามารถอ่าคิด truss ได้เร็วขึ้นนะครับเอาละครับผมขอบคุณมากครับที่มารับชมคลิปนี้ขอบคุณมากครับ